ใช้ได้เลยวะ
ขอบคุณครับ
เงินเดือนเท่าไหร่วะ
เงินเดือนผมไม่ค่อยสูงหรอกพี่ก็เป็นแค่เด็กเสิร์ฟเอง
ก็จริงอะนะ แค่ เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกนะจะสักเท่าไหร่เชียว
ดีม
เอ้าเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคืออย่างนี้นะจ๊ะช่วงบ่ายๆเนี่ยเจ๊ว่าเจ๊จะออกไปธุระสักนิดนึงนะจ๊ะยังไงฝากร้านดิมแป๊บนึงนะจ๊ะ
ได้ครับเจ๊
จ้าจ้าจ้า
ผมช่วยมาเจ๊
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่หนักเลย
อ๋อโอเคโอเค
ได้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 
อ๋อเจ๊ไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ช่วงบ่ายน่ะครึ่งวันเอง
ได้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 ครับเจ๊ไปแถวไหนครับ
โอ้ยแถวนี้แหละแต่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ
อ๋อ ได้ได้
เอาลูกค้าเข้า
อ๋อ
เฮ้ยน้องขอเมนูหน่อยดิ
ครับสักครู่ครับ เมนูครับพี่
อ้าวเฮ้ยดิมนี่มึงเองนี่หว่า
เอ้าพี่โอ๊ตโอ้เป็นไงบ้างพี่ไม่เจอกันนานเลย
สบายดี
อ๋อ
แล้ว นี่มึงเป็นเด็กเสิร์ฟร้านนี่เหรอ
ใช่ครับ
ก็เหมาะกับมึงดีว่ะ
ครับ
นี่กูก็ทำงานอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อเหรอฮะทำอะไรพี่
กูเป็นโปรดิวเซอร์ว่ะทำงานร่วมกับพวกดารานักแสดงเยอะแยะเลย ช่วงนี้ก็งานยุ่งหน่อยงานเยอะมาก
โอ้ ดีจังเลยพี่
ก็ธรรมดาแหละคนเก่งๆมีความสามารถอย่างกูนะ แต่มึงก็เก่งใช้ได้เลยว่ะดีม เรียนก็เรียนไม่จบ ก็ยังอุตส่าห์เสือกหางานทำเป็นเด็กเสิร์ฟได้ ใช้ได้เลยว่ะ
ขอบคุณครับ
เงินเดือนเท่าไหร่วะ
เงินเดือนผมไม่ค่อยสูงหรอกพี่ก็เป็นแค่เด็กเสิร์ฟเอง
ก็จริงอะนะ แค่ เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกนะจะสักเท่าไหร่
เอาสั่งอาหารเลยพี่ร้านนี้อาหารอร่อยเยอะนะครับ
มีอะไรแนะนำมาดิ
ก็มีเป็นสเต็กครับพี่แล้วก็สปาเกตตี้แล้วก็เมนูข้าวต่างๆครับแล้วแต่พี่อยากจะกินเลย
งั้นก็เอาสเต็กกับสปาเกตตี้มาอย่างละหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ เอาไปสเต็กอะไรดีครับพี่
สเต็กเนื้อ
แล้วเครื่องดื่มนะครับ
อะไรก็ได้แพงๆเอามีตังค์จ่ายว่ะ
ได้ครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่ ครับ
ดิมดิมดิม ใครอะเพื่อนเธอเหรอ
อ๋อใช่ครับเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่มหาลัยครับ
พูดจาแย่มากเลยนะ เจ๊ไม่ถูกชะตาเลยอะ
โอ้ยช่างมาเถอะเจ๊ผมชินแล้ว
มีเพื่อนแบบนี้จะทำให้เราแย่นะและอย่างไอ้คำพูดของเขาเนี่ยเธออย่าไปสนใจอะ
เข้าใจแล้วครับ
พูดจาอะไรก็ไม่รู้ไปไปทำงานเถอะ
งั้นเดี๋ยวผมเอา ออเดอร์ไปให้ในครัวก่อนครับ
เออ จะได้รีบกลับ
เฮ้ยดิมเก็บตังค์เลยวะ
ได้ครับพี่ ขอบิลหนะครับเจ๊
อ่ะนี่
ขอบคุณครับ อ่ะไปเสร็จครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิม
ครับ
อ่ะ ถือว่ากูให้ทิปมึงแล้วกัน
ผมไม่เอาหรอกพี่เก็บไว้เถอะ
เอาไปเถอะนะ มึงมันก็แค่เด็กเสิร์ฟเงินเดือนก็น้อย แล้วเนี่ยมันจะมีลูกค้าสักกี่คนที่ให้ทิปมึงทีละร้อย รับไปเถอะถือว่าเป็นน้ำใจจากกูแล้วกัน
แต่
ไม่ต้องแต่แล้วเอาไป กูไปแล้ว
เงินค่าอาหารครับเจ๊
ดีม เธอนี่ก็ใจเย็นน่าดูเหมือนกันนะนี่ถ้าเป็นเจ๊มาเลยนะเจ๊จะด่ากลับไปหลายคำเลยล่ะ
ครับ
เจ๊เตือนนะดีมนะไอ้เพื่อนแบบนี้อย่าไปสนใจคำพูดมันเลยเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
ดีแล้วดีแล้ว
อ่ะอันนี้ทิปครับ
โอ้ยไม่เอาหรอกเธอเอาไปเถอะ
ผมไม่อยากได้อะเจ๊ถ้างั้นเดี๋ยวใส่ไว้ในกล่องบริจาคก็ได้อ่ะ
เอางั้นเหรอ อ่ะขอบใจ
เดี๋ยวเก็บโต๊ะกันนะเจ๊
เธอนี่หล่อก็หล่อใจดีก็ใจดี
เจ๊ก็ชมเกิน
สวัสดีครับเชิญครับ
อ่ะน้องโปเชิญนั่งก่อนจ้า
ขอบคุณนะคะ หลายคนบอกว่าอาหารร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะ
ใช่ วันนี้น้องโปอยากกินอะไรนะเต็มที่เลยเดี๋ยวพี่จัดการให้
พี่โอใจดีจังเลยนะคะ
แน่นอนใจดีแล้วก็หน้าตาดีด้วย <laughs> เอ้ยน้อง ขอเมนูหน่อย
เมนูครับ
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ดีมที่มันเคยเป็นเด็กเสิร์ฟที่เนี่ย มันโดนไล่ออกแล้ว
เอ่อคือ
ยังไม่ได้ออกหรอก เจมส์เดี๋ยวไปช่วยในครัวไป ไปจัดการเอง
ครับผม
เดี๋ยวนี้พัฒนาว่ะ เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าเด็กเสิร์ฟ ไม่ธรรมดาจริงมัน
สั่งอะไรดีครับพี่
น้องโปสั่งอะไรดีจ๊ะ นี่ดีมนี่คนนี้ชื่อน้องโปนะแฟนกูเอง
สวัสดีครับ สวยดีพี่
แน่นอนอยู่แล้ว แต่กูว่า น้ำหน้าอย่างมึงเนี่ย คงไม่มีปัญญาหาได้แบบนี้หรอกวะ
พี่โอ๊ต
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ว่าน้องโปสั่งอาหารดีกว่าเนาะ
รับไปเลยครับ
เอาสเต็กเนื้อที่หนึ่งค่ะ
ส่วนของกูนะ ขออะไรก็ได้แพงๆมากระแทกปากหน่อย
ได้ครับ เครื่องดื่มเหรอครับ
น้องโปอยากกินอะไรจ๊ะ
น้ำส้มแล้วกันค่ะ
ของกูก็เหมือนเดิมเอาแพงที่สุดในร้าน มีตังค์จ่ายวะ
ได้พี่ ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ทำให้สุดฝีมือเลยนะ เดี๋ยวนี้กูจัดติ๊บให้หนักๆ
ได้ครับพี่
รอแป๊บหนึ่งนะ อาหารร้านนี้อร่อยจริงๆ เป็นไงจ๊ะโป๋อาหารรสชาติอร่อยไหม
อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวยังไงโปขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
อ่ะได้สิ อ้าวเวนเอ้ย ไม่มีเงินสดนี่หว่า รูดบัตรเอาก็ได้วะ น้องๆเช็คบิลหน่อย
ได้ครับ บิลครับ
อ่ะ
อันนี้บิลค่าอาหารครับ รอสักครู่นะครับ
โอเค
อ่ะมาแล้วเหรอไวจัง รอแป๊บหนึ่งนะ
บัตรไม่รู้ไม่ผ่านนะเจมส์ ไปเปลี่ยนใบได้ปะ
ลูกค้าครับ มีบัตรใบอื่นไหมครับบัตรใบนี้รูดไม่ผ่านนะ
รูดไม่ผ่าน
ครับ
โปรจ้ะเดี๋ยว
ผมไปช่วยแล้วครับ
พี่ขอตัวแป๊บนะ ไปดิม
ครับ
กู ขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
ได้เลยครับ
พอดีเงินสดกูไม่พอว่ะ มึงช่วยคุยกับเจ้าของร้านให้หน่อยดิ ว่าบินเนี้ยลงบัญชีชื่อกู แล้วเดี๋ยวกูจ่ายให้ทีหลัง
อืม เอางั้นเหรอพี่ ได้ครับแต่เดี๋ยวพี่กลับไปนั่งที่โต๊ะก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจัดการเอง
ขอบใจ เฮ้ยแล้วก็ มึงช่วยทำเนียนๆหน่อยนะเว้ย พอดีกู อายสาวนะ
ได้ครับ
จะมา
ไปคุยอะไรมาเหรอคะ
อ๋อไปคุยธุระมานิดหน่อยจ้ะแต่ส่วนเรื่องค่าอาหารเนี่ยผมไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวพี่จัดการได้
เดี๋ยวอาหารมื้อนี้เนี่ยผมจัดการเองนะครับ ถือว่าเป็นการเลี้ยงที่ได้เจอเพื่อนเก่า
เฮ้ยดิมไม่ได้ดิ มึงมันแค่เด็กเสิร์ฟเงินเดือนก็น้อย มึงไม่ต้องจัดการให้กูหรอก ค่าอาหารมื้อเนี่ยเดี๋ยวกูจัดการเอง
ไม่เป็นไรพี่ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมไม่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วครับ
แล้วมึงเป็นอะไร
คือผมเป็น
อ๋อ มึงอย่าบอกนะว่ามึงเป็นหัวหน้าเด็กเสิร์ฟ มันก็เด็กเสิร์ฟเหมือนกันเหรอวะ
ไม่ใช่พี่ ผมไม่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟครับ ผมเป็นเจ้าของร้าน
อะไรนะเจ้าของร้าน
เจ๊ครับ
อืม
เรียกผมมาคุยมีอะไรปะครับ
มีสิจ๊ะ คือว่าเจ๊อยากจะบอกดีมว่า เจ๊อาจจะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีนะจ๊ะ ส่วนร้านนี้ อาจจะต้องหาคนมาเซ้งต่อ ดีมเองก็ต้องขยับขยายหางานใหม่ทำนะ ดีมต้องเข้าใจเจ๊นะ เจ๊ก็ไม่รู้จะช่วยดีมยังไงแล้ว นะนะนะ
ผมเข้าใจครับ ยังไงก็ ขอบคุณเจ๊ด้วยนะครับ
จ้ะไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย พูดไปแล้วมันก็ น่าเสียดายจังเลยเนาะร้านเราอะลูกค้าก็ยังเยอะยังติดกันเยอะแยะเลยอะ เจ๊เองก็ไม่รู้ว่าคนที่จะมาเซ้งต่อเนี่ยเขาจะบริหารดีเท่าเจ๊หรือเปล่า พูดแล้ว <laughs> อยากจะร้องไห้เจ๊รักร้านนี้มากเลยนะเนี่ย
เจ๊ครับ เอางี้ไหมฮะ <coughs> ผม จะขอเซ้งร้านนี้ต่อจากเจเอง
<laughs> นี่เธอว่าไงนะ
คือ ผมก็พอจะมีเงินเก็บจากการทำงานอยู่บ้างอะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยมาบริหารแทน แล้วก็ร้านนี้เนี่ยคือมีบุญคุณกับผมมาก อีกอย่างเจ๊ก็เป็นคนที่ทำให้ผมมาอยู่ที่นี่ ผมขอเซ้งร้านนี้ต่อเองครับ
โอ๊ย ดีมเธอนี่มันคนจิตใจดีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะโอ้โห
แต่ว่า ยังไงผมอาจจะต้องให้เจ๊เนี่ยช่วยเรื่องของธุรกรรมต่างๆก่อนนะครับ เจ๊พอจะสะดวกไหมครับ
สะดวกมากๆเลยแล้วเจ๊ก็ดีใจที่สุดเลยที่ได้เธอมาบริหารต่อจากเจ๊โอ้ยโอ้ยเจ๊ดีใจจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้ยขอบใจจริงๆเลยนะดีม
ไม่เป็นไรครับเจ๊ไม่เป็นไรครับ
สู้ๆนะ
ครับผม แล้วตอนนี้ผมก็เป็นเจ้าของร้านแบบเต็มตัว แต่พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ อีกอย่างเนี่ย ถึงผมจะไม่ได้มีการงานที่ดี ไม่ได้มีการงานที่สูง หรือว่าเป็นโปรดิวเซอร์เหมือนพี่ ได้ทำงานกับดารา ได้ทำงานกับคนดังเยอะแยะ แต่ผมก็รู้จักบริหารเงินด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนใคร ยังไงถ้าเกิดอยากจะชวนเพื่อนๆมาอุดหนุนผมก็ได้นะครับ ผมเต็มใจ ขอตัวนะครับพี่
โปขอตัวนะพี่โอ๊ต
จะไปไหนอะโป๋
ผมไม่อยากอยู่กับคนที่ไม่สามารถบริหารจัดการกับชีวิตตัวเองได้อะ การที่พี่เป็นแบบเนี้ย พี่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แถมยังชอบพูดจาดูถูกคนอื่นอะ มันเป็นแบบอย่างที่มันแย่มากๆเลยนะ อีกอย่างอะนะโปก็ไม่เห็นเลยอะว่าอนาคตของพี่เนี่ยมันจะดีขึ้นยังไง โปไปก่อนนะ
โป๋เดี๋ยวกันสิโป๋ โป๋ ไอ้เจ้าของร้าน โอ้ย